สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NBA Mania Podcast ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวคราวรอบๆลีกกันหน่อยครับ ขอเริ่มกันที่นักบาสทั้ง 3 คนนะครับ นั่นก็คือ rudy gobert donovan mitchell แล้วก็ christian wood ครับ ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยทั้ง 3 คนเนี่ยก็เคลียร์แล้วครับ สภาพร่างกายของเขาพร้อมทำการแข่งขัน พร้อมทำชีวิตปกติได้ทุกอย่างเลยครับ ตอนนี้ร่างกายของเขาไม่มีไวรัสหลงเหลืออยู่แล้ว สภาพร่างกายนี่พร้อมมากกลับมาแข็งแรงเช่นเคยครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับมันมีข่าวล่าสุดออกมาว่า Doris Burke ครับ Doris Burke นี่คือใคร เขาคือนักข่าวอาวุโสครับ เป็นผู้หญิงนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามบาส NBA มาโดยตลอดเนี่ย ก็จะเห็นเขาเสมอในช่วง NBA Finals ครับ เขาจะเป็นโฆษกสนามครับ ลงไปสัมภาษณ์นักกีฬาหลังเกม ก่อนที่จะมอบถ้วยต่างๆเนี่ย Doris Burke เนี่ยเขาก็จะเป็นคนให้สัมภาษณ์ เขาก็แจ้งว่าเจ้าตัวเนี่ยติดโควิด -19 นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยโอเคทุกอย่างแล้วเคลียร์เหมือนกัน แสดงว่าตอนแรกเนี่ยมีการติด แต่ว่าไม่ได้มีข่าวออกมา ก็ขอแสดงความยินดีกับ Doris Burke ด้วยนะครับ ไม่มีอาการใดๆตอนนี้แล้ว ทีนี้ขอพูดถึง LeBron James นิดนึงครับ ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเขาก็ออกมาพูดนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยโอเคกับการที่ต้องมาพักยาวๆครับ หลายๆคนเนี่ย รวมแม้กระทั่งสื่อหลายๆคนเนี่ยออกมาพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอายุ 35 เล่นมา 17 ฤดูกาล ลงสนามเนี่ย 4-5 หมื่นนาทีเนี่ย การได้พักแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันเป็นโบนัสมันเป็นนู่นนั่นนี่สำหรับ LeBron James มากๆมันเป็นประโยชน์มากๆเลย เจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาบอกเลยนะครับว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเลยสำหรับตัวเขาเนี่ยมันตรงกันข้ามเลยครับเพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ยถ้าเกิดคุยกับเขาเนี่ยตัวเขาเนี่ยบอกเลยว่าร่างกายบอกว่าโอ้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตอนนี้เนี่ย จริงๆตอนนี้ร่างกายของเขาเนี่ยมันต้องเตรียมตัวเข้าเพลย์ออฟแล้วแต่ทุกอย่างมันกลับมาหยุดชะงักอยู่แบบนี้แม้เขาจะซ้อมร่างกายอยู่ที่บ้านแม้เขาจะทำร่างกายอยู่ที่บ้านต่างๆเนี่ยนะครับแต่มันก็ไม่เหมือนกับการแข่งขันครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการส่งการมองเกมต่างๆเนี่ยทุกอย่างมันแตกต่างกันไปหมดครับ การที่เขาพักยาวๆเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันไม่ค่อยโอเคซึ่งเขาก็พูดต่อไปถึงว่าถ้าสมมุติว่าฤดูกาลมันกลับมาเนี่ยนะฮะ เขาไม่โอเคถ้าสมมุติว่าลีกเนี่ยจะเอาเข้าสู่เพลย์ออฟเลยมันเหมือนกับการ discredit 60 เกมที่ทุกทีมเนี่ยทำมาครับหลายๆทีมเนี่ยโอ้โหตามแค่ 3.5 เกมมันไม่แฟร์กับทีมแบบนั้นฮะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าก่อนที่ฤดูกาลจะกลับมาจริงๆเนี่ยเขาต้องการให้ NBA เนี่ยนะครับทำ training camp ขึ้นมาก่อนสักอาทิตย์หนึ่งหรืออาทิตย์ครึ่งครับก่อนที่จะเข้าสู่เกมฤดูกาลปกติที่เหลือแล้วก็ผ่านไปสัก 5-10 เกมเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่านักกีฬาทุกคนเนี่ยจะพร้อมเข้าสู่เพลย์ออฟทุกคนครับอันนี้ก็ต้องมาติดตามกันแล้วเขาก็มาพูดถึง Space Jam ครับหนังของเขาที่กำลังจะมีกำหนดฉายในปีหน้าเนี่ยครับเขาก็บอกว่าตอนนี้หนังของเขาเนี่ยยังโอเคอยู่ทุกอย่างยังเป็นไปตามแผนงานอยู่ยังสามารถปล่อยหนังตัวนี้เนี่ยนะครับในปี 2021 ช่วงเดือนมิถุนายนได้ตามแผนกำหนดการทุกอย่างครับอันนี้คือในส่วนของ LeBron James ทีนี้มาพูดถึง NBA บ้างครับทางอดัม ซิลเวอร์เนี่ยนะครับผู้บัญชาการ NBA เนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่า พวกผู้บริหารเนี่ยนะครับระดับ 100 คนเนี่ยระดับเงินเดือนตั้งแต่อันดับ 1 ถึงอันดับ 100 เนี่ยนะครับเขาก็จะทำการตัดเงินเดือนทุกคนครับ 20% ซึ่งรวมถึงตัวเขาด้วยนะฮะเพื่อเอามาช่วยในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยนะฮะในช่วงสภาวะที่ NBA เนี่ยมันเป็นอย่างนี้สภาพคล่องต่างๆเนี่ยมันกระทบกันไปหมดเลยนะไม่น่าเชื่อนะครับว่า ลีกที่มีผลกำไรลีกที่มี ทำเงินมหาศาลขนาดนี้เนี่ยผู้บริหารระดับแบบนี้เนี่ยยังต้องมาตัดเงินเดือนตัวเอง ไม่แตกต่างกับผู้บริหารของทีม Sixers ครับ แต่อันนี้นี่แปลกครับเพราะว่าเป็นเจ้าของทีมนะฮะแต่ออกมาประกาศโดยที่ไม่ได้มีการประชุมกับเจ้าหน้าที่งานต่างๆเนี่ยนะเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะเขาออกข่าวมาบอกว่าเขาจะตัดเงินพวกผู้บริหารพวกที่มีเงินเดือนนะครับพวกนี้มีเป็นเงินเดือนก็คือ salary แต่จะแตกต่างกับพวกที่ทำงานเป็นชั่วโมงอันนี้จะแตกต่างกันเขาก็จะบอกว่าให้หักเงินเดือนตัดเงินเดือนเนี่ยทุกคนเนี่ย 20% แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โหเสียงตอบรับมันแย่ครับโอ้โหโดนบ่นว่า โดนวิจารณ์ต่างๆในทางที่ไม่ค่อยดีครับสุดท้ายเนี่ยเจ้าของทีม Sixers เนี่ยต้องออกมาบอกใหม่ครับบอกว่าเขาขอโทษและเขาก็ยกเลิกคำสั่งอันนั้นครับทุกอย่างจ่ายตามปกติครับเจ้าของทีมคนนี้เนี่ย
เพราะว่า
มีเงินระดับ 3,000 กว่าล้านเนี่ยแล้วมาประกาศตัดเงินแบบนี้เนี่ยก็สมควรครับที่โดนว่าโดนบ่นโดนว่าโดนด่าเนี่ยนะฮะทีนี้พอพูดถึงเจ้าของทีมครับหันไปมองทาง steve ballmer บ้างครับคนนี้นี่คือ สุดยอดมากๆครับล่าสุดเพื่อนๆนี่น่าจะเห็นข่าวนะครับที่ เขาได้ประกาศซื้อ The Forum ครับ400 ล้านเหรียญเนี่ยนะครับ เป็นเงินสดเลยนะครับเรียกว่าจ่ายกันสดๆเลยไม่ต้องมาเป็นเช็คไม่ต้องมาเป็นงวดเป็นอะไรเรียกว่าจ่ายกันเต็มๆเลย400 ล้านก้อนเดียวเลยซื้อสนาม The Forum ครับในอดีตเนี่ย The Forum เนี่ยคือเป็นสนามเหย้าของ LA Lakers มาก่อนนะฮะในอดีตปัจจุบันนี้ทำเป็นสนามเวทีแบบเป็นคอนเสิร์ตอย่างเดียวครับตอนนี้รับแต่งานคอนเสิร์ตซึ่งสนามอันนี้เนี่ยนะครับบริษัท Madison Square ครับเป็นเจ้าของ Madison Square ก็คือเจ้าของทีม New York Knicks เนี่ยแหละครับเขาก็เป็นเจ้าของ The Forum อันนี้ด้วย ซึ่งมีข่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ย The Forum เจ้าของ The Forum ก็คือ Madison Square เนี่ยนะครับ เป็นคนที่คอยแบบต่อต้านการก่อสร้างสนามที่ Steve Ballmer เนี่ยต้องการจะไปสร้างเพราะว่า The Forum เนี่ยมันอยู่ในบริเวณ inglewood ครับ inglewood เนี่ยก็คือ บริเวณที่ Steve Ballmer เนี่ยเขาต้องการไปสร้างสนามแห่งใหม่ของ LA Clippers ในอนาคต ดังนั้นเนี่ยโหคอยขวางนู่นนั่นนี่เจ้าของทีมคนนี้เลยตัดสินใจครับซื้อ The Forum ไปเลยจ่ายกันไปเลยเพื่อที่จะได้เดินหน้าต่อในการสร้างสนามของ LA Clippers ในอนาคตขึ้นมาครับและถ้าเกิดตัดสินใจช้าเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้การก่อสร้างทุกอย่างเนี่ยมันชะงักมันไม่สามารถจะเดินได้ซึ่งสัญญาการเช่าสนาม Staples Center ของ LA Clippers เนี่ยนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยจะไปสิ้นสุดที่ตอนปี 2024 ถ้าเกิดการตัดสินใจซื้อ The Forum อันนี้ช้าไปเนี่ยมันจะทำให้การก่อสร้างสนามอันใหม่เนี่ยนะครับมันเสร็จไม่ทันปี 2024 นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าเขาก็ต้องยังติดอยู่กับ Staples Center ต้องเช่าต่อไปอีก มันก็จะทำให้มันจะเสียผลประโยชน์ทางธุรกิจไปนะฮะ แต่ถ้าเกิดเขาตัดสินใจวันนี้เนี่ยจ่าย 400 ล้าน และเขาสามารถเดินหน้าก่อสร้างได้ปุ๊บเนี่ย และสนามเสร็จทันปี 2024 เนี่ย มันหมายความว่าทีม LA Clippers เนี่ยจะย้ายมาอยู่วันนี้ และจะสามารถทำเงินได้มากมายมหาศาลเลยครับ ดีกว่าต้องประหยัด 400 ล้านวันนี้ ดีกว่าต้องไปจ่ายค่าเช่าสนาม Staples Center ต่อ ถ้าเกิดการก่อสร้างเนี่ยมันชะงัก มันไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างต่อไปได้เนี่ยนะฮะ นี่คือการตัดสินใจที่เฉียบขาดของ Steve Ballmer ครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับ ล่าสุดครับ เมื่อเช้าเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็เห็นข่าวเลยครับว่า Steve Ballmer และครอบครัวเนี่ยนะครับ บริจาคเงินอีก 25 ล้านเหรียญครับ เพื่อช่วยเหลือคนใน LA นะครับ seattle แล้วก็ michigan ครับ ทั้ง 3 เมืองเนี่ยคือเขามีความผูกพันด้วย LA เนี่ยคือที่เขาทำงาน seattle เนี่ยก็คือที่เขาอยู่อาศัย michigan เนี่ยก็คือที่เขาเคยเรียนที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยโอ้โห 25 ล้านเหรียญเนี่ย ถือว่ามหาศาลมากๆนะฮะ แต่สำหรับเขาเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจว่าเขาคือคนที่รวยที่สุดเป็นอันดับที่ 16 ของโลกนะครับ เขามีมูลค่าสินทรัพย์เนี่ยนะทั้งหมด 51,800 ล้านเหรียญนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้เงิน 25 ล้านเหรียญเนี่ยสำหรับเขาเนี่ยถือเป็นเรื่องธรรมดามาก แต่เราก็ต้องถือว่าเป็นความชื่นชมนะครับ ไม่ใช่แค่แต่ต่างชาตินะครับ ทางบ้านเราก็มีครับ ดารามากมายครับ อันนี้ต้องขอแสดงความชื่นชมจริงๆจากใจเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องยาย่านี่นะครับ ล่าสุดเนี่ยบริจาคเงินถึง 3 ล้านบาทครับ ช่วยกับทางการแพทย์ครับ โรงพยาบาลต่างๆเนี่ย หรือจะเป็นเบลล่าครับ โอ้โห คนสวยของแฟนๆเมืองไทยทุกคนเนี่ยนะครับ นี่ก็บริจาคอีก 2 ล้าน 5 ครับ สุดยอดมากๆครับ อันนี้ต้องถือว่าเป็นความขอแสดงความชื่นชมจากใจมากๆครับ นอกจากสวยแล้วยังแบบมีความใจบุญมากๆ และยังมีอีกหลายๆคนมากนะครับ ต้องขออภัยถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้เอ่ยชื่อถึงเนี่ย ตอนนี้เนี่ยนะครับต้องยอมรับเลยว่าทุกฝ่ายเนี่ยใครช่วยได้ก็ช่วยกันทุกคนจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นไมค์แดนโทนี่ครับ โค้ชของ Houston Rockets เนี่ย นี่ก็บริจาคอีก 100,000 เหรียญ หรือจะเป็นไครีเออร์วิงครับ นี่ก็บริจาคอีก 323,000 เหรียญครับ เลขสวยครับ 323K รวมไปถึงบริจาคเงินที่จะทำมื้ออาหารให้กับคนในนิวยอร์กเนี่ยนะครับ อีก 250,000 มื้อ เรียกว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ รวมถึงโจเอล เอมบีครับ นี่ก็บริจาคอีก 500,000 เหรียญ หรือจะเป็นแอนโทนีเดวิสครับ นี่ก็บริจาคอีก 250,000 มื้ออาหารนะฮะ อันนี้มื้ออาหาร 250,000 มื้อ เป็นเงินเท่าไหร่นี่ก็ว่ากันไปตามนั้น ตอนนี้ต้องบอกว่าทุกคนครับ ใครที่มีกำลัง ใครที่มีแบบสิ่งที่มันดีกว่าคนอื่นเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะหยิบยื่นช่วยความช่วยเหลือในเวลานี้จริงๆครับ อันนี้ต้องถือว่าพวกเราทุกคนนี่นะครับ ช่วยอะไรได้ก็ช่วยครับ นี่ ตอนนี้ใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันไปครับ แต่ถ้าช่วยไม่ได้เนี่ยนะครับ อยู่บ้านครับ ไม่ไปแพร่เชื้อ ไม่ไปรับเชื้อ รักษาสุขภาพร่างกายของตัวเอง รับผิดชอบต่อสังคม การที่อยู่บ้านเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าช่วยทางหนึ่งนะครับ เรียกว่าช่วยทางอ้อมครับ ช่วยทั้งคุณหมอ ช่วยทั้งพยาบาลครับ การที่เราอยู่บ้านเนี่ย เราก็ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร และเราก็ดูแลตัวเองได้ เราไม่ต้องไปพึ่งใคร อันนี้ต้องถือว่าช่วยกันไปฮะ ในช่วงนี้นะฮะ อยู่บ้านรักษาสุขภาพ แม้มันจะเบื่อเนี่ยนะครับ เราก็หาอะไรทำครับ อาจจะดู NBA Mania อาจจะดู YouTube ช่องอื่นๆครับ มากมายไปหมดครับ ตอนนี้ต้องถือเลยว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันช่วยเรามากๆนะฮะ ลองคิดดูครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะ มันเกิดเมื่อสัก 20-30 ปีก่อนเนี่ย โอ้โห การที่จะต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆน้องๆที่ฟังอยู่อาจจะไม่เข้าใจพวกเรา แต่ถ้าเกิดเป็นคนวัยเดียวกับแอดมินเนี่ย ยุค 90s เนี่ยนะครับ เวลาจะต่ออินเทอร์เน็ตทีเนี่ย โอ้โห มันยากลำบากมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการไปซื้อชั่วโมงในเซเว่นเนี่ยนะครับ แล้วก็มาขูดเลข ขูดเลขเสร็จนี่ต้องเอาสายโทรศัพท์เนี่ยจิ้มกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ลุ้นครับว่าอย่ามีใครโทรเข้ามานะ เพราะว่าถ้าเกิดมีใครโทรเข้ามาปุ๊บเนี่ยสายมันจะหลุดทันที แต่ตอนนี้มันง่ายมากๆฮะ เพราะว่าเราอยู่ในยุค 4G จะเข้า 5G แล้วเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าโอ้โห โชคดีของพวกเรามากๆครับที่มันเกิดในยุคนี้ ถ้าเกิดมันไปเกิดในยุคที่แล้วเนี่ย โอ้โห แย่เลยครับ ตอนนี้หงอยเหงากันตามๆกันแน่นอนครับ ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ผ่านพ้นมันไปด้วยกันครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟัง NBA Mania Podcast ครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ